สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ข้อความจากองค์คุรุประจำตน หรือ higher self นะคะ ถึงคุณ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ขอขยับให้ตรงแป๊บหนึ่ง มา เรามาเริ่มจากการเช็คพลังงานกันเลยนะคะ วันนี้ใช้เป็นไพ่ Lorenzi Tarot นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ อุ๊ยมาแล้วหนึ่งใบ Ten of Pentacles ว้าว ใบแรกเปิดมาสวยมากทุกคน มีความสง่างาม มีความเฉิดฉายมาก 10เหรียญมานะจ๊ะ และ10ดาบก็มาเช่นกัน แต่10ดาบในที่นี้มันคือการจบ มันคือการเหมือนแบบ เหมือนการที่แบบเหมือนเราได้ผ่านตรงจุดๆที่มันหนักที่สุดมาแล้วอะมีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เอ้ย ธาตุลมเมถุนตุลกุม จะเรียกว่าความเจ็บปวดได้จบลงแล้วก็ได้ นะคะ ถ้า10ดาบขึ้นมา มันหนักแล้วอะ มันหนักที่สุดแล้วอะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ Five of Swords แล้วก็ The Empress คุณมีพลังแห่งความเมตตาจิตที่สูงมาก เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ บางทีเฟิร์สรู้สึกว่าแบบก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะด้วยความที่เป็นคนที่แบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นจนเกินไป อาจจะโดนเอาเปรียบ อาจจะโดนแบบ โดนเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆก็ตามอะเนาะ มันจะมีความที่แบบเหมือนคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะ แต่ด้วยแบบเหมือนจิตใจที่เขาเรียกว่าอะไร จิตใจที่มันมีความมีเมตตามากๆ นะคะ แล้วตัวตนคุณอะเป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีของ The Empress นี่เป็นไพ่บุคคลที่แบบว่าจักรพรรดินีเนาะ จักรพรรดินีก็แบบว่าใหญ่สุดแล้วในไพ่บุคคล Five of Swords ไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณมาชงมาเชงกับใครหรือเปล่า หรือไม่ก็มาชงมาเชงกับตัวเอง มาชงมาเชงก็คือเหมือนการขัดแย้ง ขัดแย้งกับตัวเอง ขัดแย้งกับคนอื่น มันมีการที่แบบวุ่นวายอ่ะ มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ เอาใหม่ อันนี้ไม่เอา Seven of Cups นี้หมายถึง มีอะไรหลาย ๆ อย่าง อาจจะตีกับตัวเองก็ได้นะอาจจะไม่ใช่แบบว่าทะเลาะหรืออะไรกับคนอื่น อาจจะแบบว่าเหมือนสับสนงุนงงกับตัวเองอะ่ะ เพราะว่าบางทีเหมือนคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะ มันมีหลายอย่างเนาะ มันมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหยิบจับอันไหนมาแบบมาไอ้นี่ดีอ่ะ เพราะว่า7ถ้วยนั้นมันคือแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือมี plan เต็มไปหมดเลยในหัว แต่ว่าจะเอาไหนดีอะไรเงี้ย เลือกไม่ถูกนะคะ Three of Swords ว้าว หลายๆคนอาจจะเจ็บกับเรื่องเงินมาก็ได้ Three of Swords นี่มันเป็นปมแบบว่าปมเก่าอะที่มันยังไม่ได้ถูกเคลียร์ทุกคน อาจจะเป็นเรื่องของ การเงินหรือครอบครัวหรือคนรักก็ได้นะ แต่เฟิร์สมองว่ามันตรงกับ10เหรียญใช่ไหม มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินซะส่วนใหญ่นะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนอาจจะเจอมาในเรื่องนี้ก็ได้ แต่ด้วยเหตุการณ์เนี้ยมันเฟิร์สมองว่ามันดีนะที่มันเกิดขึ้น มันทำให้คุณได้รู้ มันทำให้คุณได้แบบบทเรียน มันเหมือนเป็นบททดสอบหนึ่งอะนะคะ แล้วตอนนี้เฟิร์สรู้สึกว่าหลายๆคนกำลังจะผ่าน กำลังจะผ่านแล้ว หลายๆคนก็ผ่านมานานแล้ว หลายๆคนก็ เขาเรียกอะไรอะ เพิ่งผ่านมา เพิ่งผ่านแบบ เพิ่งเคลียร์ปม แต่หลักๆแล้ว ถ้าเกิดใบนี้ขึ้นมาแสดงว่ามันยังมีอะไรอยู่ มันยังมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ได้ถูกเคลียร์ พลังงานบางอย่างนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นพลังงานหน่วงที่ตัวเราสร้างขึ้นเอง ที่แบบ ถ้าไม่ใช่ตัวเราเหมือนเป็นสิ่งที่มันแบบ เขาเรียกอะไรอะ ความเจ็บปวดอะ มันเป็นอะไรที่บางคนก็โดน เขาเรียกอะไร โดนแทงข้างหลัง feel นั้นอะ มันเจ็บ มันแตกสลาย มันนู่นนี่นั่น มัน blah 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 Queen of Cups โอ้ยไม่แปลกใจเลยอะพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่แบบเห็นอกเห็นใจมาก เป็นพวกแบบเขาเรียกอะไร empath เหรอ empathy เป็นคนที่มีความเห็นอก เอ้ย empath แหละ ไม่รู้ empathy แปลว่าอะไรเนาะ ไม่รู้ว่าความหมายมันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะคะ น่าจะใกล้แหละมั้ง เป็นคนที่แบบ เป็นมนุษย์ฟองน้ำ เป็นมนุษย์ที่แบบมีความเห็นอกเห็นใจ มีจิตใจที่เมตตา แล้วก็เป็นคนที่มี sense ได้ด้วย เป็นสาย healer หลักๆเลยเป็นสาย healer นะคะ เป็นคนที่แบบ intuition แรงอยู่แล้วเป็นคนมีเซนส์ มีญาณหยั่งรู้ มีของในตัว เอาง่ายๆ เป็นคนที่มีของในตัวนะคะ แต่บางทีก็แบบด้วยอะไรสถานการณ์ต่างๆ ทำให้คุณแบบเหมือนปิดกั้นอันเนี้ยไว้อะ ปิดกั้นศักยภาพ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟด้วย อ่อนไหวง่ายอะไรใดๆนะคะ มีความเซนซิทีฟมากถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องเสียใจ เรื่องเศร้า เรื่องอะไร คือน้ำตามันออกมาง่ายมาก เป็นคนที่บ่อน้ำตาตื้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไปดูดซับพลังงานของคนอื่นได้ด้วยนะ แบบอย่างเช่นเราไปคุยกับคนคนหนึ่ง หรือเพื่อนมาระบายกับเรา นั่นแหละ เรารับพลังงานเขาไว้แหละ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีการฝึกจิต หรือทำสมาธิหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะเคลียร์พลังงานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้เคลียร์พลังงานเลยอ่ะ มันก็จะรู้สึกเพลีย เหนื่อย เป็นทุกข์ เป็นเศร้า เป็นแบบเบื่อ เป็นอะไรไปหมดอ่ะ มันจะงุนงง มันจะสับสนกับตัวเอง เพราะฉะนั้นพยายามเคลียร์พลังงานตัวเองทุกๆวัน ยิ่งไปเจอคนเยอะๆนะคะ เนี่ย มันจะเป็นคน ไม่ใช่สิ เราจะรับพลังงานตรงเนี้ยได้เยอะมากๆ หรืออ่ะเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะเนี่ยใบเนี้ย สมมุติว่าคนไปดูดวงให้ใครหรือว่าอ่านไพ่เนี่ยอย่างเช่นตัวเฟิร์นอะที่เฟิร์นอ่านไพ่ใช่ปะมันก็เสียพลังงานเหมือนกันแบบเหมือนมันก็ไม่ได้แบบว่าแย่นะเหมือนแบบตื่นมาถ้าสมมติเราไม่เคลียร์พลังงานเราไม่นั่งสมาธิอะด้วย sense เราก็อาจจะแบบสับสนงุนงงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพลังงานเราหมดอะenergy เรามันต้องคอยแบบมันต้องคอย boost energy เราอยู่ตลอดเวลา get ไหมทุกคนซึ่งทุกคนก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นแม่หมอพ่อหมอหรืออะไรก็ตามแต่ก็ยังต้อง boost ต้องแบบว่า heal ต้องแบบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แล้วแบบส่วนมากนะก็จะมีเพื่อนชอบมาคุยชอบมาแบบว่าระบายนู่นนี่นั่นให้ฟังเหมือนเป็นที่ปรึกษาของผู้คนได้เหมือนกันนะคะในตัวคุณ แต่อันนี้ก็เป็นถ้ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ต่อนะคะ Six of Wands ว้าวเป็นไพ่ที่ดีนะอุ๊ยเดี๋ยวคุณจะ เฟยคิดว่าเดี๋ยวคุณจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ตัดสินใจได้สมมุติว่าตอนนี้มีตัวเลือกอะไรอยู่นะคะ Six of Wands มันเป็นไพ่แห่งความชนะชัยชนะความสำเร็จอะ ในสิ่งที่คุณคิดหรือบางทีอะภาพในหัวของคุณอะที่คุณเคยจินตนาการไว้อะค่ะแบบว่าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยฉันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฉันวางแผนว่าเนี่ยพอฉันทำสิ่งเนี้ยมันจะต้องผลลัพธ์มันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนไม่ว่าในอนาคตมันจะเป็นอนาคตอันไกลหรืออันใกล้หรืออะไรก็ตามอะคุณไม่ได้โฟกัสที่เวลาคุณโฟกัสที่แบบปัจจุบันแล้วก็เหมือนลงมือทำด้วยความสม่ำเสมอด้วยความมีวินัยอ่ะ แล้วผลลัพธ์มันจะตามมาเอง เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ลงมือ สามารถลงมือได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงความ perfect เราแค่ทำด้วยแบบความรัก ทำไปเลย ทำไปก่อนแบบ ถ้ายังไม่ได้เริ่มสักที มันจะไม่รู้เลยว่า เอ้ย ตรงไหน จุดไหนเราต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง จุดไหนเราต้องพัฒนาบ้าง จุดไหนเราต้องแก้ไขบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน Nine of Wands อ่ะ อีกใบหนึ่งเลยละกัน คุณมีประสบการณ์แล้ว คุณมีประสบการณ์แล้ว แล้วประสบการณ์ตรงเนี้ย คือมันเป็นไพ่สิงโตเนาะ สิงโตก็คือคนที่แข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำ หลายๆคนนะ เหมือนคุณจะต้องเหมือนแบบ เหมือนมีความ มี power ในตัว มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีบารมี เป็นคนที่มีอำนาจ แต่ว่าด้วย เดี๋ยวนะ ความแข็งแกร่งเนื่องจากประสบการณ์ที่เจอ สิ่งที่คุณได้เจอพบประสบเจอมา มันหลอมรวมในแบบ มันหลอมรวมตัวตนคุณในทุกวันเนี้ย ให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งอ่ะ แล้วเนี่ยต่อไปอ่ะ หรือใครก็อาจจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้นะ ต่อไปคุณอาจจะต้องแบบ เหมือนมานำผู้คนอ่ะ หรือว่ามาแบบคอยนำทางชี้ทางในช่องของคุณนะ อาจจะไม่ใช่ในช่องแบบ YouTube หรือกำเฟิร์ไม่ได้กำหนดนะ ก็คือในช่องทางของคุณ ในเส้นทางของคุณอ่ะ อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตัวอย่างให้กับคนรอบข้าง ครอบครัว หรือผู้คนก็ได้นะคะ หรือการที่แบบบางคนก็อาจจะมี plan ที่อยากจะเอามาทำเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น TikToker เป็นอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์โซเชียลเนาะ ตอนนี้มันเหมือนแบบมันเริ่มพัฒนาไปกันไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าทีเนี้ยเราก็ต้องเชื่อมกับโซเชียลกันเยอะๆอะไรเงี้ย นะคะ ซึ่งคุณเฟิร์สคิดว่าเนี่ยแหละ สิ่งต่างๆจะหลอมรวมคุณให้เป็นแบบนั้น ใบสุดท้ายค่ะ ว้าว The Emperor เอ๊ะ ขึ้นมาตรงกับ The Empress เลยเป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากทุกคน เอาจริงๆนะ เฟิร์สก็ไปไม่เป็นกัน อ่ะ The Hangman ใต้สำรับเป็น The Hangman การตื่นรู้ การตระหนักรู้ อ่ะ เอาที่ใบ The Emperor ก่อน มันมีความเป็นคู่กันหรือเป็นพลังงานที่จะต้องปรับสมดุลเข้าหากันก็ได้นะคะ ก็คือ The Empress The Emperor ก็คือ Masculine พลังของ Masculine กับ Feminine มันต้องสมดุลและ balance กัน เราต้องมีทั้งหยินและหยางในตัวเอง เราต้องแบบว่าคอยปรับสมดุลพลังงานหาจุดสมดุลของตัวเองให้เจอ ณ ตอนนี้ถ้าใครเจอแล้วขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าใครยังไม่เจอหาต่อไปค่ะ หาจุดสมดุลของตัวเองให้เจอ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งอะที่คุณได้อยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วคุณตกตะกอนความคิด ได้ตระหนักรู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันจะมีการเชื่อมต่อหรือแบบว่า เหมือนปัญญามันเกิดอะไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามา ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตามอะคุณจะสามารถเปลี่ยนตรงนั้นเป็นปัญญาได้ มันจะไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนกับเรื่องใดๆแล้วอะจากพลังงานที่เฟิร์สเห็นนะ เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณอะแบบเหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้น เข้าใจสัจธรรม เข้าใจโลกนี้มากขึ้น เข้าใจผู้คนมากขึ้นมันมีการที่แบบหลายๆคนอาจจะได้เคลียร์กระเทาะอัตตากระเทาะตัวตนเดิมๆ ตัวตนเก่าๆของตนเองก็ได้ การยึดถือยึดมั่นในตัวตนนะคะ แล้วก็ The Empress เป็นพลังงานของความแบบมีจิตใจที่เมตตาเห็นอกเห็นใจ เป็นแบบสายดูแลสาย take care ตัวแม่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุรุของคุณ หรือ Higher Self มีข้อความอะไรอยากจะ ส่งถึงทุกคนกันบ้างนะคะ ใช้เป็นไพ่อะไรดีเนาะตึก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 ขอเวลาคิดแป๊บอ่ะ อันนี้ละกัน อ่ะไม่ เอาเป็นไพ่นี้นะคะชึบ ขอคำแนะนำ3ใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ข้อความกัน Give love Cleansing body and spirit Transformation and change ว้าว เป็นไพ่ที่ดีมากๆ สวยงามมากๆ ทุกคน มันเป็นการแบบ give เดี๋ยวนะ take give give มันคือการให้ใช่ไหม ให้ความรักนำทางละกัน ขอตีความไปในทางนี้ละกัน เหมือนใช้ความรักนำทาง หนึ่งเลย สิ่งที่เราควรให้ความรักมากที่สุดคือตัวเราเอง ณ ตอนนี้ ลองสำรวจตัวเองดูว่าเรารักตัวเองมากพอหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การนอน เรานอนพอไหม หรือเรากำลังกดดันตัวเอง ดิ้นรนจนเกินไป แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้งานตัวเองหนักเกินไปอะไรฟีลนั้นนะคะ ออกกำลังกายหรือเปล่า หรือภายในเราลองสำรวจดูว่าแบบเฮ้ยตอนเนี้ยเคยถามตัวเองไหมอะไรเงี้ยว่าเรารู้สึกอะไร ณ ปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกอะไรอยู่ เรามีอารมณ์อะไรอยู่ กลับมาระลึกรู้ตัวนะคะ พอเรารักตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีพลังแห่งความที่แบบ ว่าเราแบบ รักคนอื่นอ่ะ มันจะเป็นไปเองอ่ะ เฟิร์นไม่รู้จะบอกยังไงดีอ่ะเมื่อเรารักตัวเองใช่ไหม คือพลังงานมันแบบมันเป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้วอะมันต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน การเห็นอกเห็นใจก็ตาม เราต้องเห็นอกเห็นใจตนเอง แล้วก็อ่อนโยนกับตัวเองก่อน เมื่อไหร่ที่เราเพิกเฉยหรือลืมตนเองไปอะค่ะ เราไปทำกับผู้อื่นมันก็แบบเหมือนพลังงานตรงนั้นนะมันแทบไม่มีผลอะไรเลยอะแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเราต้องให้ตัวเองก่อน ให้เต็ม ให้ล้นก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมีพลังที่ไปมอบให้ผู้อื่นได้ อ่ะ แล้วก็การ cleansing and body เอ้ย cleansing body and spirit นี่ก็คือ เหมือนในทุกๆวันนะคะ เราควรเคลียร์พลังงาน แต่ถ้าไม่แบบไม่มีเวลาเลยจริงๆอะค่ะ ก่อนนอนก็คือการนอนสมาธิ เฝ้าดูลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะ หรือหายใจเข้าลึกๆในระหว่างวันจริงๆมันต้องมีเวลาสักนิดนึงอะเนาะ ในช่วงเวลาหนึ่งอะไม่ถึง1นาทีทุกคนหายใจ8 4 8หรือว่าหายใจเข้าใช่ไหมกั้นไว้นิดนึง แล้วก็ ผ่อนลมหายใจออกทางปาก นี่ก็ช่วยเคลียร์พลังงานเหมือนกัน แต่ในพลังงานของคุณที่เปิดมาเนาะเป็น Queen of Cups ก็คือเป็นสายแบบเป็นธาตุน้ำ คุณจะสามารถ แบบเขาเรียกว่าอะไร สมมติว่าวันไหนที่รู้สึกเหนื่อยล้า วันไหนที่รู้สึกแบบไม่โอเคอะหรือไม่เหมือนตอนนี้กำลังไหลไปตามอารมณ์อยู่ อารมณ์มันมีความอารมณ์ขี้เกียจ อารมณ์เบื่อหน่าย พอคุณได้ไปอาบน้ำเท่านั้นแหละ มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดี มันเป็นการ healing ทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายของคุณนะคะ มันทำได้หลายอย่างเลย แต่ว่าของคุณเนี่ยหลักๆเลยเฟิร์สเห็นส่วนซะส่วนมากนะ จะมีความเป็นธาตุน้ำแล้วคุณจะเชื่อมต่อกับน้ำได้เป็นอย่างดี แล้วเวลาที่คุณอาบน้ำหรือไปแช่น้ำอะค่ะ ถ้ามีเวลาไปพักผ่อนเนาะ ก็อาจจะไปแช่น้ำหรือเอาแบบ น้ำอุ่นน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ แช่เท้าใส่น้ำเกลือลงไปอะไรเงี้ย แช่แบบว่าสักพักหนึ่งอะบางทีแบบคิดงานไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้นะเฟิร์สรู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้อง transformation เปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหนึ่งเลย ถ้าไม่มีสถานการณ์ ที่เข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนแปลง คุณก็จะต้องtransform ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตนเอง ในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นภายใน จิตใจข้างในลองสำรวจดูว่ามีอะไรต้องขัดเกลาบ้าง มีอะไรจะต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนาแก้ไขบ้าง อะไรบ้างที่เราไม่ชอบในตัวเอง เนี่ยสิ่งเนี้ยเราไม่ชอบเลยนิสัยแบบเนี้ย หรือ คุณไม่ชอบสิ่งใด คุณไม่ชอบแบบว่าเขามีคนอื่นใช่ไหม สมมติมีคนรอบ คนที่คุณเจอหรืออะไรเงี้ย แล้วคุณไม่ชอบนิสัยเนี่ยเขาอะลองกลับมาสังเกตตนเองค่ะ เราไม่ต้องไปหาเหตุผลเลยว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้น ทำไมเขาไม่ดี ทำไมเขานู่นนี่นั่น ให้กลับมาที่ตนเองแล้วถามว่าแบบ เฮ้ย สิ่งนั้นนะที่เราไม่ชอบอะมันมีอยู่ในตัวเราหรือเปล่า เพราะบางทีอะ มันทุกอย่างเนาะบนโลกใบนี้ทุกอย่างสถานการณ์ทุกอย่างผู้คน มักจะสะท้อนสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวนะคะ อย่างเช่นคนเนี้ย นินทานู่นนี่นั่นหรือแบบคนนี้แบบ เขาเรียกอะไรอะคนนี้อาจจะชอบแบบว่าตัดสิน คนเนี้ยคุณไปเห็นคนคนนึงชอบตัดสินผู้คนแล้วคุณก็แบบทำไมต้องตัดสินคนอื่นด้วยวะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคำถามในใจ หรืออาจจะไม่ชอบเขาหรือเขามาตัดสินเราอะไรเงี้ยก็กลับมาสำรวจในใจตัวเองว่าเฮ้ยลึกๆแล้วว่าเรามีนิสัยนั้นอยู่หรือเปล่าบางทีเราอาจจะชอบตัดสินคนอื่นโดยไม่รู้ตัวก็ได้เพราะว่ามันเหมือนเป็นการ reflect เนาะการสะท้อนอะสะท้อนถึงกันมันเหมือนเป็นกระจกอะคนที่คุณเจอคนรักนะปัจจุบันเหมือนกัน เขาทำอะไรนิสัยไม่ดีอะไรใส่เราอะลองกลับมาสำรวจตนเองค่ะแสดงว่าตัวเรานะนั่นแหละยังมีสิ่งนั้นไม่ต้องไปว่าใครเลยไม่ต้องไปโทษใครเลยจริงๆทุกคนแล้วมันเป็นจริงนะเมื่อก่อนอะเฟิร์สขอยกตัวอย่างละกันเมื่อก่อนเฟิร์สไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเฟิร์สเป็นคนยังไง มันก็มีความเปรียบเทียบใช่ไหมมีความแบบตัดสินอยู่ลึกๆอะแล้วพอเราไปเห็นแบบในเฟซในนู่นนี่นั่นอะที่แบบคนนี้ไปตัดสินคนนี้ไปตัดสินอะสมมติมีเรื่องของข่าวข่าวดาราอะไรสมัยก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้เฟิร์สเลิกแบบเสพข่าวแล้วนะเลิกดูข่าวไปแล้วอะ ฟังแต่พวกพอดแคสต์ฟังแต่อะไรที่มันพัฒนาตัวเองมากกว่านะคะก็คือเหมือนเราก็แบบไปเนี่ยไปตัดสินไปนู่นนี่นั่นผู้คนอะไรเงี้ยใช่ปะแต่เราไม่รู้ตัวเราก็มีความแบบ ไม่โอเคในใจอะแต่เราเหมือนไปกดมันไว้อะว่าเราไม่เป็นคนอย่างนั้นแต่จริงๆเราลึกๆเรามีแล้วก็ค่อยๆสำรวจแล้วค่อยๆสอนตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะก็อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ โอเคต่อไปมาถึงข้อความนะคะที่องค์คุรุประจำตนหรือ higher self อยากจะบอกทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ว่าอะไรบ้างคะ ใบแรกนะคะว้าว8888เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการ เห็นปะ มันเลิศนะบ่องตรง1212ทุกก้าวน่าจดจำเสมอก้าวนี้ก็เช่นกันในทุกๆก้าวของชีวิตน่าจดจำเสมอ ทุกสิ่งล้วนดีเสมอทุกคนคือสมมติว่าเราเจอเรื่องไม่ดีใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราผ่านมาได้แล้วอะลองย้อนกลับไปมองดีว่าแบบเฮ้ยเราเก่งขนาดไหนอะลองหาข้อดีจากตรงนั้นน่ะเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องต่างๆได้บ้างอย่างเช่นแบบสมมติอะเราเรื่องของเราประสบภัยของเรื่องการเงินความรักหรืออะไรต่างๆเรื่องการงานหรือคนรอบข้างก็ตามอะแต่เราได้เรียนรู้สิ่งนั้นน่ะเราได้แบบเขาเรียกอะไรเราได้เข้าใจเราได้เรียนรู้กับมันนะคะ 1313ว้าวถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคนเห็นไหม ตรงกับใบ transformation เลยการเปลี่ยนแปลงมันมาถึงแล้วถ้าไม่ใช่ถ้ายังไม่อยากมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาแบบรุนแรงอีกหรืออะไรก็ตามเนาะให้คุณเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราก่อนกลับมาโฟกัสที่ตนนะคะ ถ้าเรายังไม่เริ่มถ้าเราไม่เริ่มอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีสถานการณ์เข้ามาเอง พูดเลย1555เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะ ดื้อหรือเปล่าคะยอมรับมาเดี๋ยวนี้ 1771โชคชะตาไม่ได้ล้อเล่นกับเธอเธอต่างหากที่ล้อเล่นกับตัวเอง เขาก็พูดมีเหตุผลเหมือนกันเพราะบางทีเนาะเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้แบบบางทีอะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตอะแต่ถ้าไม่ใช่อดีต ที่ในภพชาติเนี้ยก็เป็นอดีตภพชาติก่อนๆของเราที่เราเคยสร้างมาบุคคลที่เราเจอล้วนเป็นเจ้ากรรมและนายเวรของเราทั้งหมดเลยเราเคยทำอะไรร่วมกันมาไม่งั้นเราจะไม่เจอเลยจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ควรสร้างสัญญาต่ออันนี้เฟื่องขอพูดนิดนึงเนาะบางทีเราไม่รู้ตัวไงแล้วเผลอไปสร้างสัญญาต่อเขามาโกงอย่างนั้นอย่างนี้เราก็แบบไปบวกอย่างเช่นเขามาแบบอยู่ดีๆเราแบบ สมมติเราโดนทำร้ายร่างกายอยู่ดีมีคนมาตบมีคนมาตีเราอะ ถ้าเราจบตรงนั้นอะมันก็จบตรงนั้นให้มันเป็นเช่นนั้นแหละเราอาจจะเคยทำเขามาแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่จบมันก็จะไม่จบไม่สิ้นมันจะกลายเป็นแบบ มันจะกลายเป็นการสร้างกรรมเพิ่มอะทุกคนเก็ตไหมการสร้างพันธสัญญามันจะเป็นเหมือนพลังงานที่มันไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นกับเราจงยอมรับค่ะยอมจำนนในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ ปัจจุบันทำใหม่ให้ดีที่สุดเริ่มต้นใหม่ทุกคนเริ่มต้นใหม่และเปลี่ยนแปลงตนเองได้เสมอไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเจออะไรมาหรือจะเคยแบบว่า ใจเขาเรียกอะไรอะใจอ่อนง่ายขี้ใจอ่อนอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นอะเรื่องเฟิร์นนึกแบบว่าเรื่องของการยืมเงินเนาะแบบ ในตัวตนของคุณนะคุณอาจจะแบบใจดีเกินไปอะไรเงี้ยจนแบบโดนหักหลังนู่นนี่นั่นหลายๆคนเนาะที่แบบเจอปัญหาเรื่องเนี้ย แล้วเฟิร์นรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าสมมติอยากจะให้ยืมหรืออยากจะให้เลยอ่ะ คุณต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้โดยที่แบบ คุณวางใจอ่ะวางใจถึงแม้จะถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรเหมือนให้ด้วยความไม่คาดหวังจริงๆนั่นแหละถึงจะเรียกว่าแบบการแบบว่า เขาเรียกอะไรคุณรักตัวเองจริงๆอ่ะแต่ถ้าสมมติว่า คุณให้แล้ว คุณอาจจะเดือดร้อนในภายหลังได้ลองคิดทบทวนดูเฮ้ยมันมีโอกาสนะเพราะบางทีถ้าเกิดเขาไม่คืนเราก็แย่เหมือนกันอะไรเงี้ยต้องนึกถึงต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วยนะคะหรือถ้าเกิดเราถ้าสมมติวันนึงเรามีพร้อมละสมมติมีแบบญาติหรืออะไรเงี้ยเขาเดือดร้อนใช่ไหมมายืมเราหรือมาแบบให้เรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยช่วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูกำลังเราถ้าเราช่วยไหว หรือถ้าเราช่วยได้แบบสบายมากเลย เฟิร์สจะยกตัวอย่างเช่นมีเฟิร์สฟังคนคนหนึ่งอาจารย์คนหนึ่งมาเขาบอกว่า ถ้าเขาจะให้ ถ้าเขาจะให้ยืมใช่ไหมแบบ ถ้าตอนนั้นนะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะไม่เอาเขาจะให้แบบให้ไปเลยอ่ะ โดยที่แบบ ไม่ต้องมากังวลไม่ต้องมาแบบกลัวว่าแบบเอ้ยเขาจะคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดมีความกังวลความกลัวก็คือตัดปัญหาเลยไม่ต้องให้ชัดเจนไปเลยว่าแบบต้องใช้ว่าแบบไม่มีนะ แล้วคนคนนั้นหรือเขาคนนั้นจะเข้าใจยังไงอ่ะนั่นมันก็แล้วแต่เขาแล้วนะคะแต่ว่าเราอ่ะมีความแบบเขาเรียกอะไรมันมีเมตตาเราใช้ความเมตตาเราไม่ใช่ใช้ความแบบไอเนี่ยมันคือความเมตตาอยากให้เขานู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวเขาก็จะไปมีทางของเขาเองแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบไปลงไปเล่นด้วยกับเขาอะแล้วเราไปคาดหวังเราไปนี่ไปนั่นก็กลายเป็นแบบมีปัญหาไปอีกนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะ ที่จะเข้าใจในสิ่งที่เฟิร์สพูดไหมแต่ว่าเฟิร์สที่เฟิร์สฟังมานะเฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สได้อะไรมากมายเลยจากอาจารย์คนเนี้ย คือเขาแบบเฟิร์สรู้แล้วสมมติว่ามีคนมายืมเงินเฟิร์สใช่ไหมถ้าเฟิร์สจะให้อ่ะเฟิร์สจะให้ไปเลยเฟิร์สจะให้โดยที่แบบ ไม่ต้องคืนแต่ถ้าเฟิร์สแบบ ให้ปุ๊บแล้วเฟิร์สยังมีข้อแม้ว่าแบบเอ้ยเธอต้องคืนนะหรือมีการรอคอยอย่างเงี้ยเฟิร์สไม่ให้ดีกว่า เพราะอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนถูกต้องไหมคะ โอเคมาต่อขอโทษค่ะพูดมากเนาะ1155อย่าหยุดที่จะพยายาม83ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอน สวยมาก404จงก้าวต่อไป1119มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้อันนี้เฟิร์สคิดว่าเขากำลังจะบอกว่าสิ่งที่สมมติใครที่เป็นกังวลอยู่กังวลเรื่องอะไรอยู่กังวลอนาคตอยู่ลองดูว่าสิ่งที่กังวลอ่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตหรือเป็นเรื่องของปัจจุบันถ้าเป็นเรื่องของอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปกังวลมันค่ะเพราะว่าเรื่องมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ยิ่งเราไปกังวลยิ่งเราคิดลบมันก็จะยิ่งเกิดขึ้น สุดท้ายจ้ะ อุ๊ย ดูไพ่กระเด็น65เรียนรู้จากมันสิอันนี้ก็ สำคัญคือในทุกๆเรื่องที่เข้ามา ให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรื่องนี้กำลังจะสอนอะไรเรา อย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหาให้รู้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแค่บททดสอบหนึ่งแล้วก็ดูว่าเรื่องนี้กำลังจะสอนอะไรเรา สมมุติว่าอันไหนที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะรู้สึกว่าคุณกังวลกับเรื่องนี้มากๆรู้สึกว่ามันทำไมมันหนักจังเลยคิดไม่ออกก็ลองถามตัวเองบ่อยๆตัวเองนะใช้คำว่าตัวเองอยู่กับตัวเองทบทวนกับตัวเองว่า เฮ้ยเรื่องนี้กำลังจะสอนอะไรเราวะ เรื่องนี้มันกำลังจะบอกอะไรเราวะเราต้องเรียนรู้จากเรื่องเนี้ยมันให้ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เฟิร์สขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะ